บหรือไม่ happy ก็บอกแล้วบอกไปแล้วว่าชอบหรือไม่ชอบอะไร ก็แค่นั้นเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้มานานแล้ว เพราะฉะนั้นก็ จริง ๆ อยู่กับเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรมากนะคะน่าจะเหลี่ยมบ้างเล็กน้อยแต่ว่า <laughs> ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมมากมายนะว่าคุยกันได้ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับแรง support นะเมื่อกี้พี่ดัตก็พูดนะเมื่อกี้เขาบอกว่าโกรธหรือเปล่าที่เขาพูดอะไรเงี้ยไม่เมื่อกี้ถือว่าพี่ดัตชมแล้ว ปกติคำถามพี่ดัตน่าโกรธกว่านี้อีก ไม่เห็นจะโกรธเลยใช่ป่ะ <laughs> แซวเล่นนะคะ ก็วันนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะมีจริง ๆ แล้วที่เห็นอยู่นะท่านรองนายกต่างๆเนี่ยเวลาเขาไปทานข้าวส่วนตัวกับอิงเองหรือกับครอบครัวแล้วเนี่ยเฮฮาปาร์ตี้มากนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวเองนะชิวๆแล้วก็ จากนี้นะคะก็ไม่ต้องถ่ายมากก็เดี๋ยวเขาเขินนะหลุดบ้างอะไรบ้าง เราก็อยากจะ relax บ้างเลิกงานแล้วนะมือถืออะไรเงี้ยอันนี้จบก็ไม่ต้องถ่ายเยอะใช่ไหมคลิปเคิร์ฟอะไรอย่างงี้นะ